สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักสายใช้งานง่ายนะฮะและก็เน้นการดูแลง่ายเนี่ยเป็นหลักนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็นรถตักยี่ห้อ TCM นะฮะเป็นรุ่น L39 นั่นเองนะครับTCM L39 นะตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรถตักที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยบุ้งกีที่เขาให้มานะครับลูกค้าครับเขาจะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่เนี่ย4คิวครึ่งเลยนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะบุ้งกี่4คิวครึ่งนะก็ได้เนื้อบุ้งกี่แบบเบ้งๆเต็มๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับตักแบบแป๊บเดียวเนี่ยก็เต็มคันรถแล้วนะตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของที่มาที่ไปนะฮะของที่อาจบอกว่าเขาเป็นรถตักที่เน้นการใช้งานง่ายและก็ดูแลง่ายเนี่ยก็คือในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะใช้เครื่องยนต์เนี่ยเหมือนกับรถ6ล้อ10ล้อบ้านเรานั่นเองนะครับเครื่องนึงเหมือนรถบรรทุกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกอะไหล่นะครับค่ากองนะฮะการหาช่าง service maintenance เนี่ยก็จะค่อนข้างหาได้ง่าย แล้วก็มีราคาย่อมเยานั่นเองนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นจุดเด่นหลักๆของ TCM ตัวนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวพูดถึงเครื่องยนต์แล้วเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาใช้งานเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับตามสไตล์รถตักสายใหญ่นะแล้วก็เจ้าตัวรหัสเครื่องของเขาเนี่ยเขาใช้งานเป็นเครื่องยนต์นิสสัน PE6 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องมาตรฐานเลยของ L39 คันนี้นะนิสสันเนี่ยก็เหมือนกับพวกหัวลากนิสสัน UD ทั่วไปนะครับอะไรเนี่ยหาง่ายนะโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องนะฮะฝั่งหัวฉีดของเขากันก่อนนะครับนี่นะครับ นะครับสภาพหน้าตาฝั่งหัวฉีดของเขานะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับลูกค้าครับแล้วก็นี่เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของฝั่งเทอร์โบกันต่อนะครับนี่นะฮะกระจกออกมาด้านข้างนะครับเปิดเลยนะครับชึบ นะฮะ นะครับ สภาพหน้าตานะฮะกล่องเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะก็มาแห้งสวยดีหมดเลยนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขานะครับลูกค้าครับก็ทำงานได้แน่นแล้วก็นิ่มดีปกติเลยนะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับแล้วก็ตะกี้ลืมแจ้งขนาดยางของเขาไปนะในส่วนของเบอร์ยางหรือว่าขนาดยางของเขาเนี่ยนะครับลูกค้าครับเขาจะใช้ยางนะครับเป็นยางเบอร์ 23.5 25 นั่นเองนะครับซึ่งเบอร์นี้เนี่ยก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานเลยนะของรถตัก 39 นะฮะคันนี้นะครับนี่นะฮะแขนเขินนะครับรอยร้าวรอยดามไม่มีนะคันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเกียร์กันในส่วนของเกียร์เนี่ยก็ตามที่ได้แจ้งไปตะกี้เลยนะครับว่าเขาเน้นการใช้งานง่าย และก็ดูแลง่ายเป็นหลักนะครับในส่วนของเกียร์ของเขาเนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ torque นั่นเองนะครับเน้นการใช้งานง่ายๆ manual นะ นี่นะครับเป็นเกียร์ท้อลูกแบบนี้เลยนะครับสภาพเกียร์เนี่ยก็มาแห้งสวยดีปกตินะไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนไหลออกมาจากตัวลูกเกียร์ของเขาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test นะครับในส่วนของแรงปั๊มและก็แรงเกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยครับนี่นะครับก็ถัดขึ้นมานะฮะในส่วนของสภาพหน้าตาภายในนะครับของเจ้าตัว TCM L39 คันนี้นะครับนี่หน้าตาภายในของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองนั่งดูนะครับนี่นะฮะในส่วนของระบบ control ของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะใช้งานเป็น control คู่นะก็คือขึ้นลง1ตัวแล้วก็คว่ำหงาย1ตัวนั่นเองนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวลองกดตัว test แรงปั๊มดูนะครับนี่นะฮะก็กดตัวลอยได้นิ่มๆสบายๆนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองยกแขนให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับนิ่มๆนะครับตัวนี้นะครับในส่วนของพวกแรงปั๊มนะฮะความไวในการทำงานของเขาเนี่ยก็ยังถือว่าทำงานได้แรงแล้วก็ไวตามไม้ตามมือดีปกตินะ control เนี่ยก็ยังนิ่มอยู่นะตัวนี้นะครับนี่นะฮะใช้ให้แบบว่าผลักเบาๆเนี่ยก็ไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับนี่ถือว่านิ่มดีมากนะครับแล้วก็ถัดมาในส่วนของเกียร์ของเจ้าคันนี้นะครับก็ตามสไตล์เกียร์ torque ทั่วไปนะเขาก็จะมีเกียร์เนี่ยไม้ทั้งหมด4เกียร์แบบนี้นะครับเดินหน้า4เกียร์แล้วก็ถอยหลัง4เกียร์ตามนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวมาลองขับ test เกียร์กันเดี๋ยวผมจะลองไล่นะครับตั้งแต่เกียร์1ไปถึงเกียร์4ให้ดูเลยนะครับเนี่ยนะฮะเริ่มจากเกียร์1ก่อนนะเกียร์2นะครับ3นะครับ แล้วก็เกียร์4นะครับนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวลองเกียร์เดินหน้ากันบ้างนะครับเริ่มที่เกียร์1นะครับ เกียร์1นะครับ2นะครับ3นะครับแล้วก็เกียร์4นะครับนี่นะฮะ ในส่วนของโลกเกียร์1 2 3 4ของเขาเนี่ยใช้งานได้ครบดีหมดเลยนะครับแล้วก็จังหวะการเปลี่ยนเกียร์ของเขานะครับก็นิ่ม smooth ดีปกตินะพวกเบรกเบิกของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ดีปกติหมดเลยนะครับเหยียบทีเดียวก็อยู่เลยนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมาลองลากเกียร์4ดูเล่นๆกันนะครับเนี่ยนะฮะ นี่นะครับในส่วนของแรงนะฮะของเกียร์ของเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับทำงานได้แรงดีแล้วก็รอบเนี่ยก็มาไวดีมากๆนะคันนี้นะครับลากเกียร์4ได้สบายๆเลยนะครับพวงมาลัยก็ยังทำงานได้นิ่มดีมากๆอยู่นะคันนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test นะครับเบื้องต้นนะแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะครับของเจ้าตัว TCM L39 คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก TCM นะครับ L39 คันนี้นะครับที่ได้ความเป็นรถตักไซส์ใหญ่นะฮะเน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายเป็นหลักเนี่ยนะฮะก็บอกได้เลยว่าเจ้าตัว L39 คันนี้นะครับตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับคันนี้นะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าในส่วนของพวกแรงปั๊มนะฮะแรงเกียร์นะฮะแล้วก็พวกเครื่องของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะสำหรับเจ้าตัว L39 คันนี้นะครับแล้วก็ค่าตัวของน้องเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็อยู่แค่ล้านต้นเท่านั้นนะครับไม่แพงนะถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัว TCM นะฮะ L39 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ